สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆชาวราศีมังกรสู่ Tarot Therapy by Tey นะคะ วันนี้เรามาเช็คพลังงานภาพรวมของคุณในช่วงปักหลังเดือนมกราคม สองห้าหกหก กันนะคะ เพื่อนๆชาวราศีมังกรนะคะ หรือเพื่อนๆที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคมไปจนถึง สิบเก้า มกราคมค่ะ การแบ่งตารางราศีของช่องเราค่ะ จะอ้างอิงตามศาสตร์ตะวันตกนะคะแต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากจะรับชมด้วยการอ้างอิงตามโหราศาสตร์ไทยหรือลัคนาราศีก็สามารถทำได้ค่ะ ตามที่สะดวกได้เลยนะคะ อย่างไรก็ตามค่ะ อย่าลืมว่ามันเป็นเพียงแค่พลังงานภาพรวมเท่านั้น เพราะฉะนั้นอย่าลืมรับชมกันด้วยการใช้วิจารณญาณนะคะ เรามาเริ่มกันก่อนนะคะ ในส่วนของพลังงานของคุณนะคะ ที่ผ่านมาชาวราศีมังกรค่ะ Wheel of Fortune นะคะ แล้วก็ Seven of Cups ค่ะ ดวงชะตาของคุณที่ผ่านมานะคะ มีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงค่ะ บางคนบางท่านนะคะ มีเรื่องของโชคลาภเข้ามาด้วยนะคะ มีความสุขความสมหวังในสิ่งที่คุณต้องการนะคะ แล้วก็อาจจะใช้เวลาตรงนี้นะคะ กับการเฉลิมฉลองการสร้างความสุขให้กับตัวเองนะคะ จนบางครั้งบางทีเนี่ยคุณอาจจะชิลไปหน่อยด้วยซ้ำนะคะ เพราะว่าในตอนนี้คุณอาจจะต้องเอ่อกลับมาสนใจโฟกัสในเรื่องของสิ่งที่สำคัญในชีวิตของคุณได้แล้วนะคะอ่ะก็เรียกได้ว่าที่ผ่านมาช่วงปีใหม่นะคะ ก็เป็นช่วงที่คุณ enjoy ชีวิตของคุณอย่างเต็มที่ แล้วก็มีเรื่องดีๆเข้ามาด้วย มีเรื่องของดวงชะตาที่เปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะสำหรับชาวราศีมังกรนะคะ ช่วงที่ผ่านมา มาดูกันค่ะว่าแล้วในปักหลังเดือนมกราคมนี้ ชาวราศีมังกรมีพลังงานภาพรวมเป็นอย่างไรบ้างนะคะ จากไพ่ Moonology โอ้ Luck is on your side ค่ะ New Moon in Sagittarius นะคะสำหรับชาวราศีมังกรนะคะ ในช่วงนี้ค่ะ ดวงชะตาของคุณยังคงเป็นไปในภาพรวมที่ดีอยู่นะคะ มีเอ่อเรื่องของโชคนะคะ ทั้งในเรื่องของหน้าที่การงานการเงินนะคะ หรือแม้กระทั่งเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ มีเรื่องของการวางแผนนะคะ ในเรื่องของการเดินทางค่ะ การเป็นอิสระจากพันธนาการต่างๆ ที่เคยผูกมัดหรือฉุดรั้งคุณนะคะ ไม่ให้เจริญก้าวหน้า ในช่วงปักหลังเดือนมกราคมนี้เนี่ย ชาวราศีมังกรนะคะ จะมีเรื่องของการเดินทางท่องเที่ยวค่ะ เรื่องของการวางแผนนะคะ โฟกัสเอ่อเรื่องของอนาคตของตัวเองมากขึ้น แล้วก็ในเรื่องของความสุขความสมหวังก็รอรอคอยคุณอยู่ด้วยนะคะ ในช่วงปักหลังเดือนมกราคมนี้ มาดูกันนะคะด้วยไพ่ทาโร่ค่ะว่า ภาพรวมของคุณในช่วงปักหลังเดือนมกราคมนี้ค่ะ การงานการเงินของคุณชาวราศีมังกรเป็นอย่างไรบ้างนะคะ Four of Swords ค่ะ The Magician ค่ะ แล้วก็ เอ่อ Eight of Wands นะคะ ตัวคุณเนี่ยอาจจะมีในเรื่องของการ เอ่อ ความเครียดนะคะ การพักผ่อนน้อย นอนหลับน้อยนะคะ นอนหลับยากนะคะ มีความกังวลอะไรอยู่พอสมควรในช่วงปักหลังนี้ แต่ว่าตัวคุณเนี่ยก็มีพลังงานที่ดีในการที่จะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ ขจัดพลังงานลบให้เสร็จสิ้นไปนะคะ คุณมีเรื่องของการโฟกัสในการที่จะกลับมารักตัวเองแล้วก็ให้ความสำคัญกับการโฟกัสในจุดที่คุณจำเป็นจะต้องเอ่อโฟกัสนะคะ ไม่ว่ามันจะเป็นเรื่องการศึกษาการเรียนการพัฒนาตัวเองหรือการเริ่มต้นงานใหม่ โปรเจกต์ใหม่ก็ได้นะคะ มันจะมีการเริ่มต้นพลังงานที่ดีที่นำพาคุณไปสู่อนาคตทางการงานที่มั่นคง แล้วก็เปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นค่ะ ใครที่ทำธุรกิจนะคะ ในช่วงปักหลังนี้เนี่ยก็จะมีลูกค้าเข้ามาไม่ขาดสายด้วยนะคะ รายรับก็มีเข้ามาอย่างต่อเนื่องด้วยนะคะ แล้วตัวคุณเนี่ยก็อาจจะ ไม่ค่อยได้มีเวลาให้ตัวเองสักเท่าไหร่ เพราะว่าในช่วงปักหลังเนี้ยงานเข้ามาเต็มๆเลยค่ะ ก็อยากให้คุณเนี่ยลองเอ่อใช้เวลากับตัวเองในการที่จะพักผ่อนนอนหลับให้เพียงพอด้วยนะคะ เพราะในช่วงปักหลังนี้เนี่ยคุณจะต้องรับมือกับหน้าที่การงานที่มีเข้ามาอย่างต่อเนื่อง อย่างไรก็ตามมันจะเป็นไปในทิศทางที่ดีมากๆเลยสำหรับใครนะคะที่เคยขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ เตยมองว่าในช่วงปักหลังเดือนมกราคมนี้คุณจะได้รับพรนั้นนะคะ แล้วก็ในเรื่องของการทำงานและการเงินที่คุณรอคอยเนี่ยมันจะมีผลลัพธ์ที่ดีมากขึ้นด้วยนะคะ ในปักหลังเดือนมกราคมนี้นะคะ มาดูกันค่ะในส่วนของความรักความสัมพันธ์ของคนโสดชาวราศีมังกรในช่วงปักหลังเดือนมกราคมนี้ค่ะ ความสัมพันธ์ของคุณนะคะ จะมีใครเข้ามาพูดคุย ทำความรู้จักกับคุณบ้างไหมนะคะในช่วงนี้อ่า Ten of Swords นะคะ Eight of Wands แล้วก็ Nine of Pentacles นะคะเตยว่าตัวคุณเนี่ยมีโอกาสสูงมากนะคะที่คุณจะมีคนเข้ามานะคะมากหน้าหลายตาเลยทีเดียวที่เข้ามาสนใจคุณนะคะแต่ตัวคุณเนี่ยอาจจะติดอยู่กับกับดักอะไรบางอย่างในอดีตนะคะความสัมพันธ์ที่อาจจะไม่ชัดเจนนะคะความสัมพันธ์ที่ยังไม่สามารถที่จะพัฒนาไปไหนได้ อาจจะติดอยู่ในวังวนความสัมพันธ์เดิมความรักเดิมๆหรือความไม่ชัดเจนเดิมๆนะคะแล้วก็อาจจะเป็นในเรื่องของความสัมพันธ์ที่มันไม่ถูกพัฒนานิ่งๆกันไปมาสักระยะแล้วเนื่องจากว่า ต่างคนอาจจะไกลกันด้วยนะคะในช่วงที่ผ่านมานะคะเพราะฉะนั้นในตอนนี้ค่ะปักหลังเดือนมกราคมนี้เนี่ยชาวราศีมังกรเนี่ยในเรื่องของสถานะความสัมพันธ์คนโสดเนี่ยเตยมองว่าตัวคุณเองเนี่ยจะ ยังไม่ได้มีความคิดไอเดียที่อยากจะสานสัมพันธ์กับใครพูดคุยทำความรู้จักกับใครมากเป็นพิเศษนะคะใครเข้ามาคุณก็อาจจะ พูดคุยได้ในฐานะเพื่อนนะคะหรือถ้ามันเป็นโอกาสในเรื่องของการทำงานเนี่ยคุณก็จะ keep relationship ไว้ก่อนแต่ในเรื่องของการที่จะคิดพัฒนาความสัมพันธ์ไปไหนหรือจะมีใครที่ถูกใจจริงๆเนี่ยค่อนข้างที่จะยากในปักนี้นะคะเพราะฉะนั้นนะคะสำหรับชาวราศีมังกรคนโสดดูแล้วภาพรวมในปักนี้เนี่ยก็ยังคงมีแนวโน้มที่จะโสดต่อไปนะคะเรามาต่อกันในด้านของความสัมพันธ์ของคนที่มีคู่ชาวราศีมังกรนะคะในช่วงปักหลังเดือนมกราคมนี้ความสัมพันธ์ของคนที่มีคู่เป็นอย่างไรบ้างนะคะ Devil ค่ะ Five of Wands นะคะแล้วก็ Justice ค่ะ เอ่อเห็นในเรื่องของความเครียดนะคะการควบคุม control พยายามจะทำความสัมพันธ์ให้มันสมบูรณ์แบบมีการคาดหวังและก็กดดันนะคะต่อตัวเองและทั้งคู่นะคะเนื่องมาจากปัจจัยที่อยู่รายล้อมความสัมพันธ์นี้นะคะไม่ว่าจะเป็นครอบครัวหน้าที่การงานการเงินนะคะหรือแม้กระทั่งคุณทั้งคู่เนี่ย กำลังหมกมุ่นกับในเรื่องของหน้าที่การงานมากจนเกินไปจนมันกลายเป็นพลังลบแล้วก็เป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างจะ toxic เลยทีเดียวนะคะสำหรับใครที่ไกลกันนะคะก็อาจจะมีการที่นิ่งๆเงียบๆต่อกันไปนะคะเอ่ออาจจะมีเรื่องของปัจจัยภายนอกนะคะอย่างที่บอกว่าจะเป็นคนที่อยู่รอบๆความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยแสดงความคิดเห็นนะคะหรือเป็นอุปสรรคอะไรบางอย่างนะคะที่ทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยตึงๆเงียบๆหรืออาจจะมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกันด้วยซ้ำนะคะแต่ Justice มาด้วยนะคะยังไงมองว่าปัญหานะคะของความสัมพันธ์ของคนที่มีคู่ชาวราศีมังกรในปักหลังเดือนมกราคมนี้มันจะมีการได้พูดคุยเคลียร์ใจกันนะคะที่สำคัญเลยคุณทั้งคู่ควรที่จะพูดคุยสะสางปัญหาด้วยกันเองแค่สองคนนะคะอย่าเอาปัจจัยที่อยู่รายล้อมเนี่ยมาเป็น ข้อกำหนดนะคะหรือว่าเอาคนรอบๆตัวเนี่ยมาเป็นสักขีพยานในการแก้ไขปัญหานี้นะคะขอให้พูดคุยนะคะเคลียร์ใจนะคะเคลียร์ความรู้สึกกันนะคะถนอมน้ำใจกันด้วยคำพูดดีๆนะคะความสัมพันธ์นี้จะมีทางออกที่ดีค่ะถ้าคุณตัดในเรื่องของปัจจัยอื่นๆออกไปนะคะแล้วพูดคุยกันด้วยความรู้สึกที่แท้จริงที่คุณยังคงรักและคิดถึงเป็นห่วงกันอยู่นะคะมันจะมีทางออกที่ดีในปักนี้นะคะ มาดูกันต่อนะคะในเรื่องของวิธีการทำบุญเสริมดวงค่ะให้กับชาวราศีมังกรในช่วงปักหลังเดือนมกราคมนี้ค่ะ ควรจะทำบุญเสริมดวงด้วยวิธีการไหนดีนะคะ Five of Wands แล้วก็ Three of Wands ค่ะ ช่วงนี้นะคะอาจจะมีในเรื่องของบริวารนะคะรอบข้างลูกค้านะคะลูกน้องนะคะเจ้านายนะคะญาติพี่น้องต่างๆเนี่ยที่เป็นปัจจัยนะคะทำให้ตัวคุณเนี่ยมีปัญหานะคะในช่วงนี้นะคะลองเน้นให้ทานกับคนรอบๆตัวนะคะซื้อของขวัญของฝากนะคะ ช่วงปักหลังเดือนมกราคมเนี่ยก็ยังทันนะคะกับการที่จะเดินทางไปสวัสดีปีใหม่นะคะหรือมีการให้ของขวัญเล็กๆน้อยๆกับคนรอบตัวคุณค่ะเป็นการ เป็นการให้ทานที่ดีนะคะแล้วก็เสริมบารมีของตัวคุณด้วยนะคะนอกจากนี้นะคะคุณสามารถที่จะ เลี้ยงอาหารกลางวันเด็กนะคะหรืออาจจะมีการ โละข้าวของที่ไม่จำเป็นในชีวิตคุณแล้วนะคะนำไปบริจาคให้กับคนที่เขาด้อยโอกาสกว่าคุณนะคะก็จะเป็นบุญกุศลที่เสริมบุญบารมีของตัวคุณนะคะ มาดูกันนะคะในส่วนของเลขนำโชคเลขมงคลให้กับชาวราศีมังกรในช่วงปักหลังเดือนมกราคมนี้ค่ะ เอา Chariot นะคะหมายเลขเจ็ดแล้วก็หมายเลขหนึ่งค่ะเจ็ดหนึ่งนะคะเป็นเลขมงคลนะคะสำหรับชาวราศีมังกรในช่วงปักหลังเดือนมกราคมนี้เสริมในเรื่องของความคิดไอเดียนะคะเรื่องของสัญชาตญาณที่ถูกต้องนะคะในเรื่องของการเดินทางก็ช่วยคุ้มครองให้ตัวคุณเนี่ยเดินทางได้อย่างปลอดภัยและราบรื่นติดต่อประสานงานนะคะไม่ว่าจะเป็นทางออนไลน์หรือการเดินทางจริงๆเนี่ยก็จะราบรื่นแล้วก็ไร้อุปสรรคด้วยพลังงานที่ดีมากนะคะหมายเลขเจ็ดหนึ่งค่ะ โอเคค่ะเรามาปิดท้ายกันในส่วนสุดท้ายนะคะของเอ่อด้วยไพ่ Angel Answer นะคะให้กับชาวราศีมังกรค่ะในช่วงปักหลังเดือนมกราคมนี้ ไพ่ Angel Answer อยากจะบอกกับคุณนะคะว่า Get more information ค่ะในช่วงนี้นะคะถ้าเกิดว่าตัวชาวราศีมังกรมีในเรื่องของการที่จะต้องตัดสินใจในเรื่องสำคัญสำคัญอย่างเช่นนะคะเห็นในพื้นดวงว่าจะเป็นในเรื่องของความรักนะคะขอให้คุณน่ะเคลียร์ใจนะคะพูดคุยกันก่อนนะคะว่าเกิดอะไรขึ้นถ้าเกิดว่ามีเรื่องของพลังงานลบๆการคิดลบไม่การไม่ไว้ใจกันนะคะขอให้เปิดใจคุยกันก่อนนะคะว่าเกิดอะไรขึ้นในความสัมพันธ์นะคะจริงๆแล้วเนี่ยปัญหามันอาจจะไม่ได้ใหญ่โตขนาดนั้นก็ได้อย่าคิดอะไรไปเองนะคะอย่า สับสนระหว่างในเรื่องของภาพลวงตากับสัญชาตญาณนะคะในเรื่องของความรักนะคะจะต้องเปิดใจคุยกันถ้าเกิดว่ามันมีปัญหาอะไรนะคะมันจะมีทางออกที่ดีและชัดเจนมากขึ้นในช่วงของปักหลังเดือนมกราคมนี้เป็นกำลังใจให้กับชาว ราศีมังกรทุกคนทุกท่านนะคะ ขอให้สัปดาห์นี้นะคะ ปักหลังเดือนมกราคมนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีสำหรับชาวราศีมังกรทุกคนทุกท่านค่ะ ก่อนที่จะจากกันไปนะคะเตยฝากกดไลค์กด subscribe นะคะ คอมเมนต์เป็นกำลังใจกับเตยด้วยค่ะ เอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ